สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ
น้ำมุกค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะก็จะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่จากร้าน
โฟกัสทอย
ที่เมกาวังบุรพานะคะ ชั้นสองค่ะ นั่นก็คือ เตียงนอนบา
ยังนอนบาร์บี้
ร์บี้ สามารถมีไฟแล้วก็มีเสียงได้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะกล่องสีชมพูค่ะ จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ เป็นลายสกอตใช่ไหมน้องมุก
ใช่
นี่นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นคอลเลกชันให้สะสมนี่นะคะ ว้าว น่าเล่นมากๆใช่ไหมคะน้องมุก
ใช
เดี๋ยว่เราไปแกะกันเลยค่ะ ว่าด้านในเซตนี้มีอะไรบ้างเย้
อะไรบ้าง เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องใส่ถาดใช่ไหม วันนี้เราก็เตรียมถาดมาแล้วใช่ไหมน้องมุก ไหนหยิบถาดขึ้นมาหน่อยนี่
แดง ก็สี่ฐานไม่รู้ว่าฐานไม่กี่ต้น
ก้อน
ใจกี่อัน
สีถาดมีด้วยเหรอคะเนี่ยเขาเรียกว่าสีก้อนนะคะน้องมุก
เฮ้ยเฮ้ย
ยาก ยากมาก ชิ้นใหญ่
เป็นกล่องใหญ่ที่สุดในโลกเลย
อืม
ของเล่นใหม่ที่อยากได้ พี่เหมียวอันนี้น้องมุกอยากได้ที่สุดเลยอะ
แกะ น้องมุกแกะออกมาวู้เอาแกะออกมาเลยชะ แกะอันนี้ออกกันค่ะแกะออกกัน
อะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะ
คืออะไรเอ่ย
ชิ้นนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้พี่หมิวกับน้องมุกใช่ไหมคะน้องมุกใช่ค่ะ
ใช่ เอาแกะ แกะไม่ได้
พี่หมิวรู้เลยว่าที่นี่มีของเล่นเยอะมากเลยชอบ
<laughs> แกะไม่ได้
ไหนได้ไหมมาพี่หมิวแกะให้ เขาแพ็คอย่างดีมากเลยใช่ไหม
ใช่แพ้อย่างดีมาก
เฮ้ยชะ
พี่เหมียวตรงนี้ก็มี
ไหนคะ
ตรงนี้
เป็นพลาสติกมันเป็นพลาสติกใช่ไหม
ที่วาง อันนี้นะคะเป็น
อันนี้พี่หมิวว่าอยากให้อ๋อมันกางได้แจ๋วว่ะ
ที่คุม เฮ้ย
มันกางได้
พี่เหมียวอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อน่าจะเป็นหมอน
อันนี้นะคะก็สามารถกางได้ค่ะนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ
อุ้ย มากลางกัน
อ๋อมันติดอันนี้ไว้อยู่อะค่ะ
กลาง แล้วก็เทป
นี่ได้แล้ว
ขอแกะ
แกะสกอตเทปออกสองด้านค่ะ มันติดสกอตเทปไว้อยู่
อย่า
ไหน วู้ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่มาขออันนี้ออกก่อน
อะไรเอ่ย เออันนี้เป็นผ้าห่มนะคะ
แกะนี่ นี่นะคะก็กางเตียงเสร็จแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สีหวานแหววมากเลยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
น้องทำอะไรคะ นี่เดี๋ยวจะปูเตียงกันนะผ้ามาปูเตียงก่อน
<laughs>
อ่า ปูเตียงเลย
พี่เหมียวแกะหมอน
แกะหมอนออกมาเลยค่ะน้องมุก
เดี๋ยวนะคะจะมาประกอบกันเลยค่ะ
อ่าเราจะแกะอันนี้ใช่ไหมคะน้องมุก สีม่วง เอาเตียงขยับไปก่อนค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวน้องมุกคะขอปูก่อน
เตียงใหญ่มากเลย เดี๋ยวสิแกะยังไงเอ่ย
แกะยังไงอ่ะ อืม อันนี้คืออะไรอ่ะหัวเตียงนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อนนะคะ
อันนี้คือหัวเตียง
อ่าน้องมุกแกะเลยค่ะ เดี๋ยวหมิวแกะอันนี้รอ
อะไรหรอ
ต้องดูก่อนนะคะ ว่ามัน ประกอบเพราะพี่หมิวก็ไม่เคยประกอบเหมือนกันนะคะ เอาได้ไหมมันถึงได้อ๋อมันติดเดี๋ยวเราจะมาใส่ฐานกันเลยนะคะ
น้องมุกก็ไม่เคยได้
เอาฐานมาให้พี่หมิวหน่อย เอาใส่ได้
เอง
ใช่ ใส่ทั้งหมดสองก้อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะหนาประมาณนี้นะคะ สองก้อน
แต่น้องมุกขอใส่
ใช่ค่ะ นะคะพี่หมิวค่ะก็ประกอบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเสียงดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่นะคะ
ไหน
เปิดเสียง นี่นะคะ จะเป็นไฟแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ
ว้า
นี่เป็นไฟสีเหลืองนะคะ
ว
ก็จะมีเป็นรูปดาวนะคะ กับรูปไอ้นี่หัวใจค่ะสองดวงใช่ไหมน้องมุก
ใช่หัวใจ ใช่
นี่นะคะเดี๋ยวจะไปปิดก่อนนะคะ เพื่อจะประกอบข้างบน นี่ข้างล่างค่ะน้องมุกประกอบข้างล่าง
ข้างล่างหรือข้างบนเอ่ย
น้องมุกประกอบข้างล่างพี่หมิวก็ประกอบข้างบน
น้องมุกประกอบได้แล้ว
พี่หมิวก็ประกอบได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็เตียงเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะน้องมุกนะคะก็จะเอาบาร์บี้ไปนอนใช่ไหมคะ ไปหยิบมาหนึ่งตัวเลยค่ะ
อืม
ไปเลย นี่นะคะมันก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็หมอนจะเป็นลายแบบนี้นะคะ จะเป็นลายเหมือนลายสก๊อตใช่ไหมน้องมุก สีชมพูนะคะ
ใช่
นี่ค่ะน้องมุกมาแล้วนี่นะคะ
น่าเป็นเอลซ่าค่ะ
เป็นเอลซ่าตัวของน้องมุก อ่ะน้องมุกลองเอานอนสิ นี่เปิดเสียงหน่อย วู้ น่ารัก
กลับมาพี่ให้บาร์บี้หลับ
ใช่ ชอบไหมคะน้องมุกเซตนี้ ชอบมากเลยใช่ไหมคะ เป็นเซตเตียงนอนค่ะ จากร้าน
ใช่
Focus Toys ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช
นี่นะคะ
่
ก็สวยมากๆเลยค่ะ มีผ้าด้วย สำหรับวันนี้นะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็มารีวิวเซตเตียงนอนบาร์บี้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอย่างไรอย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย